ขอเยอะ
หลายคน
เป็นเอาไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นป้าในสายเลือดก็ให้ได้
แม่อรุณรัตน์300 ค่ะขอบคุณนะคะ
หลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยนายอันว่าแฟนคลับความไม่ใช่เป็นป้าว่าป้าได้ไง ถึงจะบาปแต่ก็สะใจ
เขาป้อมอยู่ในไลฟ์ไหมเนี่ย
นานเท่าไหร่ก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อยากมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
มาแล้วเสื้อเขียวมาอีกแล้ว จะเดินเข้ามาอีกแล้ว
พอ ได้ฮะ ขอเคลียร์กับแม่ป้อมก่อนอสรรัก ไม่ทำให้เธอใจอ่อนนั่ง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 
ถูกใจ
ถึงแดดลมร้อน โอเค น่าจะอินข้างในอินจากข้างใน inner มันออกอสรรักพี่เป็นอสอเฝ้ารอรักน้องคงไม่อยาก เห็นใจ แม่ป้อมมาเห็นใจหนูบ้างไหม ไอ้หนุ่มตังเกไอ้หนุ่มตังเก ร่อนเปหาปลา ลุ่งลอยนาวา เห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน
ช้ำรักจากอุบลเขียนไปปะ
มันเที่ยว อะไรนะดูจันไม่มี ของปอ ดื้อเอาหวาน ดื้อโด หมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ๋ย ลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าส ลมมันแรงจนหนาวอ่ะ นกต่อด้วยนกเขา นกไม่ใช่อันนี้ดึงอันนี้เพลงว่าวแม่ อยากดูท่าเมื่อคืนไม่มีดนตรีสดอ่ะที่เสียดายอ่ะได้มัน
ไม่แกเสื้อเขียวไม่
อุ้มช้างดำน้ำโอ้โหเพลงจากแผ่น
เพลงอะไรวะ
อุ้มช้างอาบน้ำ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ทำทุกวันไหมหรือยังไง ของไวยพจน์ อุ้มช้างอาบน้ำโอ้โหแผ่นไหนนี่อยากฟังมาก
เพลงอะไรวะ
โอ้โห อุ้มช้างอาบน้ำชื่อเพลงนี่น่าทำมากเลย อะไรนะ
เพลงอะไรวะอุ้มช้างอาบน้ำใครเคยได้ยินบ้างไหม
มหาชัย พี่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่นี่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่รู้
ท่าฉลอมแล้ว ท่าฉลอม
เพลงอะไรนะเหรอ ท่าฉลอมนะท่าฉลอม พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอ
แม่รัตนาโอนแล้วขอบคุณ
ม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก อ๋อ อกทะเลจะหา ปลามาฝากแม่คุณขวัญใจคนยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม ขอบคุณครับ เมื่อกี้มีเพลงอะไรอีกนะจำไม่ได้ แม่แดง ประธานโทษกันลายมือของแม่แดงสวยมาก ครับ แม่แดงกินยาผิดซอง อันนี้ยาลาได้ครับ อันนี้ของยายฮะ โอเคครับ
ย่าหมู
เอาปิดรับเพลงนั้นนะจ๊ะ
ปิดรับเพลงแล้วนะ
ฮะ สาวเพชรบุรี แม่อ้อยเขาขอ
พี่รักนะคะ500
แม่อ้อยหรือว่าเจ๊ขอเอง เจ๊อย่าโบ้ยเพื่อนสิ
500
น้องแดงก่อนกินยาผิดซอง
ขอบคุณพี่รักนะคะ
ไปไหนไม่ใช่ไปเก่ง ไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมบิลลี่พอผมยกมือทีดูเหมือนสอนรามตอนอายคืน พอนะ อีกหน่อยนะจมูกโด่งดังมันสรพงษ์ละเกินวันก่อนมีคนเอิญว่าไอ้เบิร์ดธงชัยมันบ่ มันบ่ มันบ่
แมนอยู่
ร้องครึ่งเพลง500โอเค ขอเพลง สวยขยี้ใจ เพลงใหม่แล้วด้วย สวยขยี้ใจ ร้องไงนะเพื่อน ฟังยัง นี่จำไม่ได้นะเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะฮะยะลา นะเป็นสวยจนล้นแทนได้ไหมสวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหน นะจังสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นไทย เอาเพลงช้าสักเพลง เทพธิดาพระ